มีข้าวปลาอาหารมีธูปเทียนเพื่อที่จะเป็นเครื่องนะคะบูชาบรรพบุรุษนะคะนั่นเองนะคะดังนั้นกลุ่มชาวไทยเชื้อสายเขมรก็จะมานั่งล้อมกันแล้วก็ประกอบพิธีกรรมยามเย็นเอาเร็วกลุ่มชาวไทยเชื้อสายเขมรมานั่งล้อมกันเร็วค่ะ อ่ะมาเลยนั่งทุกคนเลยนะคะกลุ่มชาวไทยเชื้อสายเขมรก็จะมานั่งล้อมกันอ่านั่งล้อมกัน
เฮ้ยอย่าหยิบตังค์นะเว้ย
กลุ่มชาวไทยเชื้อสายเขมรก็จะมานั่งล้อมกันคุณครูค่ะถ่ายวิดีโอนิดนึงจ้ะอ่า อ่ากลุ่มชาวไทยเชื้อสายเขมรมานั่งล้อมกันอ้าวนั่งล้อมกันผีอย่ามานั่งใกล้กันนะผีอยู่คนคนละมุมคนโน้นมุมหนึ่งลูกไปไปอยู่คนโน้นมุมหนึ่งไปมันอยู่มันมากันคนละที่นะผีนี่ไม่ใช่แห่มาที่เดียวนะคะอ่าหลังจากนั้นเราก็จะมีประเพณีแซนโดนตาเอาหาตัวแทนจุดธูปเทียนอ่ะใครจะเป็นคนจุดธูปเทียน อ่าคนไหนก็ได้อ่ะจะมีคนหนึ่งจุดธูปเทียนนะถือไฟแช็กมาเอาเริ่มจุดธูปจุดเทียนนะคะเดี๋ยวเราจะมีไฟแช็กให้เนาะเตรียมไฟแช็กไว้ด้วยเด้อนะคะจุดธูปเทียนเสร็จแล้วเราก็จะมีการเรียกเส้นให้ปู่ตามากินอาหารเอาประนมมือเอากรุบกรุบกันเนี่ยประนมใดนะคะประนมมือนะคะอย่าลืมพูดตามคุณครูนะคะ โมเว้ยโดนตาเฮ้ยเดี๋ยวก่อนเราตั้งนะโมสามจบไหมเวลาเขาเส้นตอนเย็นเราตั้งไหมที่นี่เขาตั้งไหม
ตั้งครับ
หมอน่ะหมอเขาพาสวดไหมนะโมตัสสะเนาะอ่ะ อาบูชาพระรัตนตรัย พร้อมกันนะโมตัสสะเนาะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะโมเว้ยโดนตา โมเว้ยโดนตา โมเว้ยโดนตา โมโหโมโหบายโหโมโมโหบายเพอตึโม อยู่ใกล้อยู่ไกลยังไงใครเป็นคนพูดเขมรเป็นฮะ
มันเอง
เอออยู่ใกล้อยู่ไกล ก็ให้มากินเด้อ โมเว้ยโดนตา ขโมยอาระนา เวียงเงือบเวียงเงือบโตโตเฮย เอ้ยโมโหโมซีโม โมเว้ยโดนตา หลังจากนั้นก็เริ่มมีพูดผีปีศาจเข้ามาอ่าพวกเราก็อ่าพวกเราก็เรียกไปอ่าเรียกไปพวกเราไม่ต้องไปสนใจเพราะเรามองไม่เห็นผีอยู่แล้วก็จะมีดวงวิญญาณนะมีหิวโหย อย่างมากมายแล้วหนูก็อย่าลืมจับหมากกันคนละชิ้นกินอะไรอย่างนี้นะคะจับหมากคนละชิ้นกินกินนู่นกินนี่นะคะแล้วก็มาด้วยความหิวโหยนะคะกินนู่นกินนี่อย่างเมามันเพราะคนพวกนี้เป็นคนอกตัญญูนะคะเป็นคนที่อ่าเป็นพูดผีปีศาจอยู่ตามต้นไม้ใบหญ้า อยู่ตามโถส้วมนะคะ ก็จะมากินนะคะ โอเค เอาอย่างนี้เนาะ เอาแบบนี้นะ ใครจะเป็นคนจูนโดนตาเฮ้อพูดเป็นภาษาเขมรเป็นนะ เธอเป็นไหมไหนคนไหนเป็นคนพูดพูดพูดคนแรกนะ เออพูดกับภาษาโมเวยโดนตาโมเพโมซีแล้วพวกเราก็พูดตามโมเพโมซี โมยูลอีนาพวกเราก็ยูลอีนาอะไรอย่างนี้นะมาเด้อพูดผีปีศาจอยู่ไกลขนาดไหนก็ให้มากินมาอยู่อะไรใครเป็นคนพูดเขมรเอาเอาจะต้องเป็นเขมรนะ